สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับฟังรายการรักไม่รู้โรยนะคะดำเนินรายการที่คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรวันนี้พบกับดิฉันนะคะอาจารย์นิตยาศรีบรมจากคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราเลยนะคะอาจารย์ดรสุรีภรณ์สุวรรณโอสถค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์นิตยาขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของอะไรคะ
มาพูดคุยในเรื่องของมะเร็งลำไส้เรื่องใกล้ตัวนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้มีคนถามมาบ่อยมาก ว่าเอ๊ะทำไมหลังๆเนี่ยคนเป็นมะเร็งลำไส้กันเยอะ
ค่ะ
แล้วอายุที่เจอก็น้อยลงน้อยลงอะค่ะ
ค่ะ
คือสำหรับถ้าเกิดคนที่มีพันธุกรรมเนี่ยก็จะเจอประมาณอายุ 45 ขึ้นไป
อื
แล้วคนที่ไม่มีพันธุกรรมเนี่ยจะเจออายุน้อยกว่านั้น
ม
อายุ 20 อะไรก็เจอได้แล้วอะค่ะก็คือซึ่งอายุเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเจอน้อยลงน้อยลง
อืม อ๋อค่ะ
ซึ่งก็มีปัจจัยเสี่ยงเยอะมากเลยว่าทำไมถึงเจอน้อยลงนะทำไมถึงเจอมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ อันดับแรกเลยก็คือว่าเรื่องของน้ำหนักตัวที่มากเกินไปหรือ BMI เกินอ้วนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พี่เองนี่ก็เสี่ยงนะคะ
อืม
<laughs> น้ำหนักเกิน BMI เกินแต่อาจารย์นิดไม่น่าจะเสี่ยงเนาะ
ค่ะ อืม
แล้วก็วิถีชีวิตของเราอะค่ะ การใช้ชีวิตประจำวันของเราที่ไม่ขยับเขยื้อนร่างกาย อย่างอาจารย์นิดเนี่ยเวลานั่งทำงานทีเนี่ยรวดเดียวอะกี่ชั่วโมงคะส่วนใหญ่
ก็ประมาณกลางวันค่อยลุกก็ประมาณ3ชั่วโมงค่ะ
อันนั้นก็ยังดีนะคะที่ยังลุกบ้างบางคนเนี่ยเขานั่งแบบออฟฟิศเขาเนี่ยทำงานแบบยาวก็กลางวันก็ทานที่โต๊ะเลย
ค่ะ
อันนี้พอเราไม่ขยับเขยื้อนร่างกาย มันก็นำไปสู่เรื่องของความเครียด
ค่ะ
การร่างกายด้วยเนาะแล้วต่อมาคือเรื่องของการสูบบุหรี่ดื่มสุราอันเนี้ยเป็นปัจจัยเสี่ยงในหลายๆมะเร็งอยู่แล้วเนาะไม่เฉพาะลำไส้ลำไส้นี่ก็เสี่ยงมากขึ้น แล้วต่อมาคือทานอาหารที่มีกากใยน้อย จะเห็นว่าอาหารที่เราทานอะ
ค่ะ
ในชีวิตประจำวันที่ความเร่งรีบข้าวเหนียวหมูปิ้งไก่ย่างอะไรพวกนี้ก็คือกากใยเนี่ยไม่ค่อยมีเลยผักผลไม้น้อยมากก็ทำหรือว่าอาหารที่เราทานกันอยู่เนี่ย
อืมค่ะ
ก็เป็นไขมันสูงด้วยนะคะแล้วก็มีพวกของจำพวกแปรรูปลูกชิ้นไส้กรอกฮอทดอก
ค่ะ
หมูยออะไรพวกนี้ค่ะก็คือเป็นความเสี่ยงทั้งหมดเลยแล้วก็ต่อมาเป็นการถ่ายทอดพันธุกรรม
ค่ะ ค่ะ
พันธุกรรมเนี่ยจริงๆแล้วน้อยนะคะไม่เกิน 20%
อืมค่ะ
คือพันธุกรรมเนี่ยถือว่าน้อยมากแต่มาจากพฤติกรรมเยอะกว่านะคะแล้วก็สำหรับคนที่มีประวัติเป็นโรคเรื้อรังทั้งหลายเช่นเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นโรคลำไส้แปรปรวนหรือเป็นโรคโครนอะไรพวกนี้ก็คือจะมีความเสี่ยงต่อมะเร็งลำไส้
ค่ะ
ด้วยค่ะ
อืมค่ะดูแล้วปัจจัยที่เป็นสาเหตุเนี่ยดูจะหลากหลายมากเลยนะคะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการกินพฤติกรรมการรับประทานอาหารแล้วก็การใช้ชีวิตของแต่ละคนนะคะแล้วเราจะสังเกตอาการอย่างไรบ้างล่ะคะอาจารย์เกี่ยวกับมะเร็งลำไส้ค่ะ
อือฮึ ค่ะการสังเกตอาการจริงๆแล้วถามว่ายากไหมก็ยากนะคะเท่าที่แบบสถิติที่เราเจอเนี่ยส่วนใหญ่คนจะเจอคือระยะท้ายๆ 3-4 ไปแล้วก็คือจนอาการแบบอืดท้องแน่นท้องถ่ายไม่ได้หรือว่าถ่ายเป็นเลือด
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นคือเกิดเบื้องต้นเราเนี่ยค่ะเราก็ควรจะสังเกตตัวเองเช่นว่าเอ๊ะลักษณะอุจจาระเราเปลี่ยนแปลงไปไหมบางทีอะความที่เราใช้ชีวิตแบบเร่งรีบแล้วถ่ายปุ๊บเราก็ฝัชแบบชักโครกเลยไม่ทันได้หันไปมองใช่ไหมคะเราคงจะต้องมองสังเกตกันบ้างอันเนี้ยเป็นประสบการณ์ตรงของพี่เลยอะค่ะคือพี่เนี่ยไม่ได้ก็คือ
ค่ะ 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 อืมค่ะ
ก่อนอายุ25เนี่ยถ่ายท้องผูก
ค่ะ
ถ่ายยากนิดนึงแต่พอหลังอายุ25มาดื่มกาแฟพอเราดื่มกาแฟเราก็ถ่ายวันละ2ครั้งบ้าง3ครั้งบ้างประกอบกับเป็นคนชอบทานผักผลไม้เราก็เลยถ่ายดี
อืม
ไม่รู้หรอกว่าการถ่ายหลายๆครั้งผิดปกติ
อืมค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นคือลักษณะจนกระทั่งคุณหมอถามว่าเอ๊ะอุจจาระเราเป็นบ้องไหม จำไม่ได้
อืม
ว่าเป็นบ้องใหญ่ๆตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็คือถ่ายเป็นก้อนครั้งสุดท้ายเมื่อไรก็คือจำไม่ได้แล้วค่ะ
จำไม่ได้เลยใช่คือมันเป็นเส้นบางๆเล็กๆเพราะฉะนั้นคือเราอาจจะต้องหันกลับไปมองไปดูชักโครกกันบ้างนะคะเวลาเราออกถ่ายออกมาเนาะแล้วก็ต่อมาคืออาจจะบางคนเนี่ยมีถ่ายอุจจาระมีเลือดปน
ค่ะ อืมค่ะ
บางทีเจ้าตัวก็ไม่รู้มีเคสจริงนะคะคือลูกเนี่ยเป็นผู้ชายอายุประมาณ 30-40
ค่ะ
ถ่ายเสร็จแล้วแม่เข้าไปห้องน้ำเห็นคราบเลือด ที่ชักโครกเลยพาลูกคนนี้ไปตรวจปรากฏว่าพบเป็นมะเร็งลำไส้บางทีอะความที่เราเร่งรีบหรือบางทีนิสัยของผู้ชายเนาะไม่ค่อยจะละเอียดละออเท่าไหร่
อืมค่ะ อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือเราอาจจะต้องดูค่ะคุณสามีหรือคุณพ่อถ่ายแล้วเราเข้าไปทำความสะอาดห้องน้ำเนี่ยดูซิ ว่ามีคราบเลือดอะไรติดอยู่ไหมที่โถส้วมบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะว่า
อืมค่ะ
อย่าเราหรือไม่แม้กระทั่งญาติผู้หญิงเราก็ตามอย่าไปคิดว่าเอ้ยไอ้เลือดเนี้ยเป็นประจำเดือนอย่างเดียวเป็นมาจากอุจจาระหรือเปล่าเงี้ยค่ะ
ค่ะอืม
แล้วก็อุจจาระอาจจะมีสีคล้ำหรือสีดำตรงเนี้ยเราก็ต้องแยกดูด้วยว่าเราทานอาหารอะไรหรือเปล่าในช่วงนั้นเนาะบางคนก็คือมีท้องเสียสลับท้องผูกสลับไปสลับมาแบบเนี้ยค่ะแล้วก็อาการต่อมาคืออ่อนเพลียหรือน้ำหนักลดอันเนี้ยคือพี่ว่าไม่อยากให้รอถึงอันนั้นนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็น้ำหนักตัวลดโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ
ค่ะ
แล้วเคสที่เจอเคสจริงก็คือมีว่า2เดือนอะลดไป12กิโล
อืมถือว่าเยอะมากเลยเนาะค่ะ
ถือว่าเยอะมากอันนี้ต้องรีบตรวจเลยค่ะพอตรวจแล้วก็เจอระยะสุดท้ายอันนี้ซึ่งมันก็เราก็ไม่อยากเจอแบบนั้นเนาะซึ่งมันจะทำให้สายเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นคือถ้าสรุปหลักๆก็คือควรจะสังเกตลักษณะอุจจาระของตัวเอง
อืม ค่ะ
สังเกตการขับถ่ายของตัวเองใช่ไหมคะสังเกตเรื่องของอาการที่มันเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารลำไส้อืดแน่นท้องไหมใช่ไหมบางคนเลอบ่อยๆอืดบ่อยๆไปตรวจดูหน่อยก็ดีค่ะเบื้องต้นก็ตรวจร่างกายประจำปีตรวจอุจจาระ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดเราสงสัยต่ออาจจะต้องขอคุณหมอส่องกล้องดูอย่างเงี้ยค่ะเพราะบางคนอ่ะตรวจอุจจาระปกติแต่พอส่องกล้องแล้วเนี่ยมันไม่ปกตินะคะ
อืมค่ะ อืม ค่ะดังนั้นก็คือการดูแลตนเองแล้วก็การตรวจสุขภาพประจำปีก็ถือว่ามีความสำคัญเนาะสังเกตนะคะเวลาที่เราถ่ายอุจจาระนะคะค่ะอาจารย์ค่ะแล้วเราจะมีวิธีการหรือว่าเทคนิคการดูแลสุขภาพอย่างไรบ้างให้ปลอดจากโรคมะเร็งลำไส้คะ
ใช่ บางคนไม่ค่อยสนใจลำไส้บางคนมองว่าเอ้ยลำไส้มันก็เป็นแค่อวัยวะหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเคยอาจารย์นี่เคยได้ยินไหมคะลำไส้เนี่ยเป็นสมองอันที่สองของเราเลยเพราะว่าตัวลำไส้เองเนี่ยเป็นจุดกำเนิดให้ร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็คืนสู่สมดุล
ค่ะ ค่ะ
เหมือนสมองอันที่สองของมนุษย์เลยอะค่ะทำไมถึงเป็นสมองที่สองเพราะว่าลำไส้เนี่ยมีระบบประสาทอัตโนมัติลำไส้ทำหน้าที่ต้านโรคภัยขับสารพิษลำไส้ควบคุมอารมณ์พฤติกรรมเราด้วยนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ซีโรโทนินเนี่ยซึ่งเป็นสารสำคัญของร่างกายแล้วเกือบ 95% เลยอยู่ที่ลำไส้
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้น ลำไส้สุขภาพดีเนี่ยมันก็จะทำให้ซีโรโทนินเนี่ยดีไปด้วยถ้าสุขภาพลำไส้ไม่ดีซีโรโทนินเราลดลงมันส่งผลหมดเลยค่ะทั้งพฤติกรรมทั้งอารมณ์ทั้งการเรียนรู้ความจำของเราเนี่ยมันแย่ลงหมดเลย
ค่ะ
ทีนี้ที่อาจารย์ถามว่าจะมาดูแลลำไส้กันยังไง
ค่ะ
เราก็รับประทานอาหารที่บำรุงลำไส้อะไรล่ะที่บำรุงลำไส้อะค่ะก็คือทานอาหารปกติของเรานี่แหละให้มันหลากหลายให้มันครบ5หมู่กินผักผลไม้หลากสีกินพวกเครื่องเทศบ้างเพราะตัวเครื่องเทศเนี่ยมีประโยชน์ค่ะช่วยลดการอักเสบช่วย
ค่ะ อืมค่ะ
เสริมภูมิต้านทานแล้วก็ลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งได้แล้วก็ทาน
อืม
โปรไบโอติกธรรมชาติ
ค่ะ
เช่นพวกโยเกิร์ตอาหารหมักดองหรือว่าดาร์กช็อกโกแลตพวกนี้มันจะทำให้เพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีให้กับลำไส้เรา
อืมค่ะ
พอลำไส้เรามีจุลินทรีย์ที่ดีค่ะการขับถ่ายเราก็จะปกติเนาะแล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารที่มันไม่เป็นมิตรกับลำไส้
อืมเช่นอะไรคะอาจารย์
ก็ อาหารที่ไม่เป็นมิตรเหรอคะก็คือเช่นอาหารแปรรูปทั้งหลายที่พวกเราชอบกันนี่แหละลูกชิ้นไส้กรอกฮอทดอกแหนมหมูยอพวกนี้ซึ่งมันผ่านกระบวนการแปรรูปเพราะนั้นอาหารที่มันเป็นมิตรมันก็ตรงข้ามกันก็คือ
อืมค่ะ ค่ะ
ทานอาหารที่มันสดอะ ปลาก็ปลาจริงๆเลยไม่ต้องไปหมูยอปลาหรอกหมูก็หมูเลยไก่ก็ไก่เลยไม่ต้องไปไก่ยอไก่
อืมค่ะ ก็คือไม่ต้องทานอาหารแปรรูปนั่นเองค่ะ
แหนม ใช่บางคนชอบเนาะลูกชิ้นเงี้ยง่ายดีใช่ไหมเข้าปาก
ค่ะ
ง่ายๆเลยแล้วก็งดเว้นอาหารที่มีไขมันสูงอาหารปิ้งย่างทอดซึ่งพวกเราก็ชอบอีกนั่นแหละใช่ไหมคะแล้วก็อาหารที่มันขึ้นราง่ายเงี้ยพวกขนมปังอะไรเงี้ยก็อาจจะควรหลีกเลี่ยงเนาะอาหารที่มันสุกๆดิบๆอันเนี้ยควรจะหลีกเลี่ยงเลยแล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหลายเนาะ
อืมค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต่อมาเนี่ยทำพฤติกรรมที่ดีกับลำไส้อะไรบ้างที่ทำให้ลำไส้เรามีพฤติกรรมดี
ค่ะ
เช่นออกกำลังกายเวลาเราออกกำลังกายอ่ะ
ค่ะ
ลำไส้เราก็ได้เคลื่อนไหวไปด้วยพอลำไส้เราเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะทำงานดีมันก็ขับถ่ายได้ดีไม่คั่งค้างใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็จิตใจมันก็ผ่อนคลายไปด้วยเวลาเราออกกำลังกายเนาะแล้วก็จัดการความเครียดอันนี้พูดกันอาจจะพูดง่ายแต่ทำยากเนาะทำอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเราแบบผ่อนคลายไม่เครียดเกินไปทำแล้วมีความสุข ทำแล้ว ความเครียดเราที่เราเบาบางจะบอกเราไม่เครียดเลยมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะเราทำงานด้วยเนาะทำสมาธิก็ได้บางคนชอบโยคะชอบวิ่งชอบเดินชอบฟังเพลงดู
ค่ะ
หนังได้หมดเลยค่ะอะไรที่ทำให้เราผ่อน
อืม
วันนึงเนี่ยเราควรจะให้เวลาตัวเองสัก
ค่ะ
1-2 ชั่วโมงในการผ่อนคลาย
อืมค่ะ
นอนหลับก็ได้ค่ะนอนหลับนี่ผ่อนคลายที่ดีเลยเนาะใช่ไหมคะดื่มน้ำบ่อยๆ
ค่ะ
ไม่ทานอาหารเร็วเกินไปบางทีเราทานเร็วอ่ะการย่อยอ่ะมันก็จะไม่ค่อยดี
ค่ะ เพราะถ้าเราทานเร็วบางทีเราก็จะเคี้ยวอาหารไม่ละเอียดด้วยเนาะค่ะ
ใช่ มันก็ไม่ค่อยย่อยด้วยค่ะ แล้วควบคุมน้ำหนักตัวค่ะ อันนี้อาจจะยากนิดนึงเนาะ
อืม
<laughs> ควบคุมยังไงให้น้ำหนักตัวที่แบบไม่อ้วนเกินไปจะได้ไม่เสี่ยงนะคะ
ค่ะ
แล้วหลีกเลี่ยงพวกของการสูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์นะคะ
อืมค่ะก็เป็นวิธีการดูแลเป็นเทคนิคที่ดีมากๆเลยนะคะอาจารย์แล้วสุดท้ายนี้อาจารย์อยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ฟังบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งลำไส้ค่ะอาจารย์
ค่ะ ก็จะบอกทุกคนว่าคืออวัยวะเราทุกส่วนมีความสำคัญหมด เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายเราเนี่ยเขามีชีวิตนะคะ แล้วเขาก็ต้องการความรัก
ค่ะ
ลำไส้เราก็เช่นกันค่ะ ถือเป็นสมองส่วนที่2ของเราเนี่ย เขาต้องการความรักความใจใส่จากเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเอาใจใส่เขายังไงล่ะ ก็อย่างที่บอกมาว่าคือว่า ทำสิ่งดีๆกับเขา คือเป็นมิตรกับเขา ออกกำลังกาย
ค่ะ
ทำจิตใจให้ผ่อนคลาย พักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารที่เขาต้องการ ที่มันจะช่วยให้เขา
ค่ะ
โยเกิร์ตอะไรพวกนี้โปรไบโอติกทานไปเลยเนาะแล้วก็อาหารที่มันไม่แปรรูปอะค่ะก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพลำไส้ที่ดีจะได้ห่างไกลโรคนะคะ
ค่ะ อืม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะดิฉันเชื่อว่าท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะก็คือจะได้รับความรู้มากมายเลยนะคะทั้งประสบการณ์ตรงนะคะแล้วก็เทคนิคการดูแลตนเองในการป้องกันมะเร็งลำไส้นะคะซึ่งวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วนะคะหากท่านผู้ฟังมีข้อสงสัยสามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ Facebook สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรหรือติดต่อเรานะคะที่อีเมล address nuradio107.25@hotmail.com ค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันนิตยาศรีบรมทีมงานและดร.สุรีภรณ์ สุวรรณโอสถนะคะขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ